อันนี้มาดูกรองอากาศสรุปให้นะครับก่อนจะไปดูตอนท้ายนะครับ ผมว่าเวลาน่าจะไม่พอนะเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยให้จบตอนไหนเดี๋ยวบอกนะนะครับอ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้เครื่องกรองอากาศผมให้อันหนึ่งที่บาสไม่ได้พูด ในนี้มันมีคาร์บอนกัมมันชนิดพิเศษใช่ไหมครับ เวลาคนเราหายใจเนี่ยเราหายใจเอาอะไรรู้ไหมครับ เอาออกซิเจน เอาไปฟอกเลือดเลือดสะอาดไปเลี้ยงสมองสมองปลอดโปร่งโล่งสบายใช่ไหมครับ แต่ถ้าออกซิเจนไม่เพียงพอแล้วมันมีสารพิษพวกนี้ไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไดออกซินก๊าซระเหยสารระเหยต่างๆเข้าไปทำงานแทน เคยเห็นคนสตาร์ทรถแล้วนอนแล้วตายไหม ก็คือไอสารพิษพวกนี้มันเข้าไปทำหน้าที่แทนออกซิเจน แล้วถ้าเรานอนแล้วตื่นมาเวียนหัวมาก ห้องนอนเราไม่มีคุณภาพแสดงว่าออกซิเจนในห้องนอนเรามันไม่ได้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวตากอากาศต่างจังหวัดไปเขาค้อไปนอนที่มันตากอากาศไปบนดอยอ่ะทำไมตื่นเช้ามาสดชื่นรู้ไหม เพราะออกซิเจนมันมันสุดยอด เครื่องนี้มันมีคาร์บอนกัมมัน เวลาเราหายใจออก สูตรทางเคมีคืออะไรรู้ไหมครับ ซี โอ ทู เราหายใจออกคือ ซี โอ ทู อีกคาร์บอนกัมมันมันเอาคาร์บอนไปครับมันเอา C ไปครับเหลืออะไรครับ โอ ทู คืออะไรครับ มันคือเครื่องกำเนิดออกซิเจนให้เราหายใจทั้งคืนนะครับ ทำไมมีเครื่องกรองอากาศในห้องแล้วเรานอนหลับสบายนอนตื่นมาไม่เพลียไม่เหนื่อยไม่ล้าร่างกายซ่อมแซมเหมือนที่บาสบอกอะ่ะ เราจะไปสัมผัสมลภาวะอะไรมาทั้งวันไม่รู้แหละตอนอยู่บ้านเนี่ยขอ safe zone ได้ไหม อยู่ในห้องนอนขออากาศดีๆซ่อมตัวเองดีๆได้ไหม เครื่องนี้มันช่วยได้คือมันทำให้เรามีออกซิเจนบริสุทธิ์มากขึ้นและมันก็กรองหมดเนี่ยออกหมดเลยครับ และแบคทีเรียไวรัสเชื้อโรคเชื้อราไอสาเหตุของการเกิดโรคภูมิแพ้ของหัวไซนัสไข้หวัดใหญ่มะลงมะเร็งพวกนี้เครื่องนี้มันรับหน้าที่แทนเราหมดเลย แล้วไอ้ที่เราหายใจวันละสองหมื่นลิตรเนี่ย มันมันขอต่อรองเหลือวันละห้าพันลิตรก็ไม่ได้ มันต้องหายใจวันละสองหมื่นลิตรแล้วไอสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่เลือกได้ไหมครับ ตอนนี้ใครมองเห็นบ้างครับเอ้ยไอ้นี่ ซี โอ ทู ไม่เอาไม่เอา เอ้ยไนโตรเจนไดออกไซด์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแต่ออกซิเจนได้ไหม บ้าเปล่า แต่ถ้ามีเครื่องนี้ไม่ต้องเลือกมันเลือกให้แล้ว นี่คือคุณค่าที่เราต้องไปสื่อสารว่าเฮ้ยการมีเครื่องกรองอากาศหนึ่งเครื่องในบ้านน่ะมันคุ้มครองชีวิตคนในบ้านสักเท่าไหร่นะครับ ไอ้เรื่องข่าวคนเป็นมะเร็งตายมีเยอะมากจะต้องให้เขาตายไปอีกสักกี่คน มันต้องเป็นคนใกล้ตัวเราใช่ไหมครับเราถึงจะตื่นเต้น มันไม่ต้องเลยครับ คนไกลตัวเราเสียสละตายให้เนี่ยพี่สรพงษ์เสียสละตายเป็นมะเร็งให้เนี่ยก็จะขอบคุณเขาแล้ว คุณหมอกฤษไทยเขาเสียสละเป็นมะเร็งให้เรารู้ก็ก็ขอบคุณเขาแล้ว เราก็ต้องเอามาตื่นเต้นเตือนตัวเองแล้วก็เตือนคนรอบข้างเราครับเป็นมะเร็งปอดตายกันหลายคนแล้วครับ ไอ้เหตุการณ์ไฟม่งไฟไหม้มันเกิดตลอดเวลาในบ้านเราอ่ะ วันนี้ก็ไหม้อีกนะครับที่ระยอง ไหม้สดๆร้อนๆเลยวันนี้โรงงานสารพิษด้วย แล้วมันจะถึงชลบุรีไหม ไม่ต้องกลัวแต่ไอ้ที่ระยองอ่ะมึงโดนแน่ ที่ระยองอ่ะโดนแน่สารพิษอ่ะนะครับ แล้วไอ้ฤดูเผาไร่เผานามีมาตลอดไหม คือบ้านเราไม่ต้องกลัวครับไอ้มลภาวะไอ้มลพิษไอ้เชื้อโรคมันก็มาทุกมันตลอดเวลาครับ เพราะฉะนั้นซื้อเครื่องกรองอากาศทั้งทีอ่ะจะไปซื้อที่มันกรองแต่ฝุ่นได้ทำไมอ่ะ มันก็ต้องซื้อที่มันกรองทุกอย่างได้นี่คือสิ่งที่เราต้องถ่ายทอดกับผู้คนให้เข้าใจว่าทำไมเราต้องมาตื้อมาบอกเขามามาบอกซ้ำๆพี่มียี่ห้ออื่นแล้วไม่ไม่เป็นไรพี่พี่ฟังยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้มันทำอะไรได้ดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไง เราก็บอกเขาอีกทีนึงนะครับเนี่ยจามทีนึงลอยอยู่สามชั่วโมงทำไมถึงไม่ติดหวัดกันทั้งห้องอ่ะ ก็เพราะมันลอยอยู่สามชั่วโมงไงแต่พอมีเครื่องนี้มันก็เลยดูดมาอยู่ในนี้เราก็เลยไม่ติดหวัดกันไง เนี่ยนี่คือวิธีการนะครับ วิธีการสังเกตครับอากาศในห้องไม่ดีสังเกตยังไงคุณจะหลับไม่เคยเต็มตื่น นอนงัวเงียเพลียตลอดนอนยังไงก็เพลียเวียนหัวตื่นมาแล้วปวดหัวไม่ fresh ถ้าคุณตื่นมาสดชื่น fresh fresh นอนสี่ชั่วโมงคุณก็ fresh สดชื่นได้ สังเกตไหมคุณไปกางเต็นท์บนบนภูอากาศดีๆอ่ะ นอนโคตรน้อยเลยเพราะไม่ค่อยได้นอน คุยกันทั้งคืนแต่ตื่นเช้ามาสดชื่นเพราะอะไร อากาศมันดีมาก นะครับตื่นมาคุณไม่เพลียครับตื่นมาเนี่ยถ้าตื่นมาคุณป่วยนะคนเราเวลาจะป่วยตัวตอนตื่นนะครับ ตอนนอนไม่ไม่ป่วยนะ เวลาจะป่วยป่วยตอนไหนครับ ตอนตื่นมาเนี่ยป่วยนะครับแล้วหายใจไม่เต็มปอดเนี่ยเชื่อไหมในห้องเนี้ยไม่มีใครสามารถหายใจเต็มปอดได้เพราะเรารู้ว่าอากาศไม่สะอาดร่างกายเรามันรู้ครับ มันจะหายใจสั้นๆคุณสังเกตตัวเองอ่ะผมให้เวลาสังเกตตัวเอง คุณรู้ตัวไหมคุณหายใจเหมือนหมา เพราะร่างกายเรามันรู้ว่าในนี้อากาศสะอาดไม่พอ แต่ถ้าคุณหายใจสะอาดพอมันจะหายใจแบบ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหายใจแบบนี้ในที่ที่ไม่มีอากาศสะอาดพอ คุณจะหายใจสั้นๆจมูกคุณจะไม่เคยโล่งครับคุณจะไม่เคยมีรูจมูกสองรูครับ คุณจะมีรูเดียวข้างใดข้างหนึ่ง เมื่อไหร่อากาศสะอาดมากๆคุณจะมีรูจมูกสองรู คนที่ซวยคือคนที่ไม่มีรูสักรูแล้วคุณหายใจทางปาก ไม่มีรูจมูกหายใจทางปากตื่นมาคอแห้ง นี่แหละครับคือวิธีสังเกตว่าอากาศในห้องคุณอะแย่มากๆแล้วนะครับตื่นมาไอจามมีน้ำมูกนะครับและอากาศในห้องนอนนี่แหละครับสุดยอดสำคัญที่สุดเพราะมันคือการซ่อม ซ่อมร่างกายเราทุกส่วนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทอาการที่เราไม่ดูแลห้องนอนเราหรือว่าไม่ดูแลบ้านเรา ผมเคยเจอลูกค้ามีข้อโต้แย้งว่าโอ๊ยอากาศบ้านเรามันไปไกลแล้วน้องมลภาวะมันเยอะไปหมดออกจากบ้านไปเลี่ยงไม่ได้เลย ซื้อกรองอากาศมาก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะพี่สัมผัสมลภาวะทั้งวัน ผมก็ถามว่าพี่ครับด้วยความเคารพซึ่งจริงๆไม่ได้เคารพเท่าไหร่ บ้านเราเนี่ย safe zone ได้ไหมพี่ ข้างนอกเลือกไม่ได้พี่ ข้างนอกแม่งห่วยห่วยจริง เลือกไม่ได้ อยู่ในบ้านก็ควรจะเลือกได้ไหมอะลูกเราเนี่ยอากาศดีๆเอาไว้ที่บ้านเราได้ไหมตัวเราเนี่ยซ่อมแซมตัวเองในบ้านเราได้ไหมข้างนอกเราควบคุมไม่ได้ ขนาดรัฐบาลยังควบคุมไม่ได้เลย แล้วเราเป็นใครจะควบคุมได้ แต่บ้านเราเนี่ยเราต้องขอมติคอรมอไหมซื้อเครื่องกรองอากาศสักเครื่องต้องขอมติคณะรัฐมนตรีหรือเปล่า ซื้อให้ตัวเองดูแล safe zone ในบ้านตัวเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะครับ กรองให้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซื้อเครื่องอากาศทั้งทีอย่ากรองแต่ฝุ่น แล้วเมื่อกี้บาสพูดเรื่อง HEPA HEPA ก็คือมาตรฐานของการที่บอกว่า high efficiency เนี่ยคือเครื่องกรองที่ดีเนี่ยมันต้องกรองสิ่งปนเปื้อนได้เยอะนะครับ มันต้องมีความ high efficiency ก็คือประสิทธิภาพสูง ท้องตลาดเขาขายกันอยู่ ศูนย์จุดสาม เอาแบบมาตรฐานดีสุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ของเราพวกไม่มีมาตรฐาน ของเราไม่มีมาตรฐานรองรับ ไม่มีตารางรองรับครับ สูงกว่ามาตรฐานเกินทุกเกณฑ์ สูงกว่ามาตรฐานที่เขากลัวกันเนี่ยพันเท่า สูงกว่ามาตรฐาน HEPA ทั่วไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่านะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องสื่อสารออกไป แล้วกรองจนไม่เหลืออะไรเลยนอกจากอากาศคุณเห็นไหมครับเนี่ย ควันบุหรี่ไอระเหยน้ำมันไวรัส ซื้อยี่ห้ออื่นมากรองไม่ได้ ไอตัวอันตรายกรองไม่ได้นะครับ ตัวบางตัวคุณรู้ไหม แค่ทำอย่างนี้ก็กรองได้แล้วนะ เครื่องกรองอากาศบางยี่ห้อ มีค่าเท่ากับการทำแบบนี้ โชคดีที่ผมไม่ได้พูดยี่ห้ออะไร แล้วเขาก็ประชุมเสร็จแล้ว นี่ไงอีไวรัสเนี่ยมันตัวเล็กมาก มันก็เลยจำเป็นต้องใช้เครื่องกรองระดับของเรา โอเคไหมครับ ถ้าไวรัสมันเล็ก เนี่ยทำไม แอมเวย์ต้องทำ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ เพราะเขาวิจัยมามีไวรัสตัวขนาดเล็กนะครับ แล้วถ้าไปถาม Allergy ยู เค ว่าเครื่องกรองอากาศอะไรที่กรองไวรัสกรองสิ่งปนเปื้อนมลพิษสารพิษต่างๆ ได้หมดเลยเนี่ย ตามที่มาตรฐานของเขากำหนด สามสิบสอง ตัวเนี่ย สุดท้ายเขาบอกว่ามีแค่สองตัวในโลกนี้ คือมินิกับสกายเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยมีแค่ สามสิบสอง แบรนด์ที่ไปรับรอง Allergy ยู เค แต่มีแค่สองเครื่องเท่านั้นที่กรองทุกอย่างได้เหมือนที่